สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปไกด์ลงดัน Limit Breaker Quest รอบวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่ากฎและเงื่อนไขการลงดัน Limit Breaker Quest รอบนี้นะครับ เงื่อนไขและกฎช่องที่หนึ่งเขาบอกว่าศัตรูเป็นเผ่ายมทูตสีแดง ใช้ตัวละครสีฟ้า damage คูณสองใช้ตัวละครโจมตีระยะไกล damage คูณสองผลของสังหารคูณสี่บอสถานะเหน็บชา ตัวละครที่เพจเราแนะนำตัวละครหลักก็คือโยโรอิจิว่ายน้ำพันปิงล่าสุดอันนี้คือเก่งมากครับเพราะว่าตรงเงื่อนไขทุกอย่าง ถ้าเกิดแฟนเพจมีโยโรอิจิให้ใช้โยโรอิจิในการลงครับเพราะว่าง่ายมาก ส่วนตัวรองเพจจิแนะนำเป็นป้าฟ้าพันปี อิจิโกะฟูฮอลโลสีฟ้าเงี้ยครับหรือว่าไอเซนสีแดงก็ได้ หรือตัวอื่นที่ตรงเงื่อนไขประมาณสองข้อเช่น เป็นตัวละครสีฟ้าตีไกลหรือว่าสังหารตรงคู่กับตีไกลอะไรก็ได้ครับ ปรับใช้ตามความเหมาะสม เพราะว่าแต่ละ ไอ ดี เข้าใจว่ามีตัวละครไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้แนะนำว่าเป็นโยริจินะครับเพราะว่าตรงเงื่อนไขที่สุดและเก่งที่สุดในการลง Limit Breaker Quest ช่องที่หนึ่งแล้ว ต่อมากฎและเงื่อนไขช่องที่สองครับเขาบอกว่าศัตรูเป็นเผ่าฮอลโลสีฟ้า ใช้ตัวละครสีเขียว damage คูณสองใช้ตัวละครโจมตีระยะใกล้ damage คูณ สองจุดห้า ผลของสังหารคูณสี่แล้วก็บ่อสถานะเป็นบ่อพิษนะครับ ตัวละครที่ตรงเงื่อนไขที่สุดก็คือซุนซุนพันปีครับ อันนี้ก็คือเก่งมากเพราะว่าอย่างที่บอกเหมือนโยริจิเลยทุกคนตรงเงื่อนไขทุกข้อ แล้วก็ gameplay ก็ดีด้วยครับ ดังนั้นถ้าเกิดมีซุนซุนให้ใช้ซุนซุนเลย ถ้าไม่มีผมคิดว่าเกมมี่เก้าปีที่เป็นตัวรองก็สามารถพาผ่านได้เช่นกันเพราะว่าเกมมี่เก้าปีก็คือแรงมากครับ ถ้าไม่มีก็สามารถใช้ยูฮาบะหรือจังตู หรือตัวอื่นก็ได้นะครับ ที่มีเงื่อนไขตรงกันสักสองข้อ หรือตรงสามข้อก็แล้วแต่ปรับใช้ตามความเหมาะสมครับ ต่อมาเงื่อนไขและกฎช่องที่สามครับศัตรูเป็นเผ่าควินซี่สีม่วง ใช้ตัวละครสีส้ม damage คูณสองใช้ตัวละครโจมตีระยะไกล damage คูณ หนึ่งจุดห้า แล้วก็บอร์ดสถานะเป็นบอร์ดสถานะอ่อนแรง ตัวละครที่ตรงเงื่อนไขก็คือเบคุยะร่างล่าสุดสีส้มครับ อันนี้ก็คือใครมีให้ใช้เลย เพราะว่าเป็นตัวละครสีส้มโจมตีระยะไกล แล้วก็ตรงเงื่อนไขเป๊ะหมดเลยครับ ดังนั้นก็สามารถใช้เบคุยะลงได้ ถ้ามีผมคิดว่าสามารถใช้ป้าส้ม หรือว่าอิชิน หรืออิจิโกะม่วงโทชิโร่ม่วงก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่สังหารควินซี่ แล้วก็ตีสถานะได้ง่ายนะผมเชื่อว่าถ้าเกิดมีก็สามารถพอพาผ่านได้แน่นอน หรือผ่านได้ดีด้วย ถ้าเกิดห้าทับห้าแต่เบคุยะก็คือตรงเงื่อนไขครับ ดังนั้นถ้าเกิดแนะนำก็เบคุยะแล้วกันถ้ามี ถ้าไม่มีก็สามารถปรับใช้ตามความเหมาะสมได้ ตัวละครที่เพจิใช้ลงดัน Limit Breaker Quest รอบนี้ครับ ก็คือใช้เป็นป้าฟ้าพันปี แล้วก็ซุนซุน แล้วก็อิชินพันปีครับทั้งสามตัวเลย ป้าฟ้าใส่เป็นบอลกะโหลก ถ้วยชาห้าดาวแท้ แล้วก็ผ้าคาดยมทูต ทั้งสามอัน เอส พี บวกสามสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ที่ใส่ก็คือแอดนอตพันปีครับ แล้ว cool time skill สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลือดเต็มเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แบมบี้แดงพันปี แล้ว cool time skill สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แชทหอคอย เลือดเต็มเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว cool time skill สองเปอร์เซ็นต์ป้าเพจเราสามทับห้าน้ำหอมยี่สิบ up เป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ เอส พี บวกสองร้อยซึ่งซึ่งจะใส่เป็นถ้วยชาเอสปาดาที่นั่งเอสปาดาแล้วก็บอลกะโหลกครับทั้งสามอัน เอส พี บวกสามสิบเปอร์เซ็นต์ลิงก์ที่ใส่ก็คือแชทหอคอย เลือดเต็มเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว cool time skill สองเปอร์เซ็นต์อิชิดะดาวแดงพันปี แล้ว cool time skill สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สตาร์คันเฟโยโอนเวอร์แล้ว cool time skill สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งซึ่งเพจเราหนึ่งทับห้าน้ำหอมยี่สิบ up เป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ค่าคีบวกสี่ร้อยเพิ่มคีถึงพันนั่นเอง อิชินจะใส่เป็นถ้วยชาห้าดาวแท้บอลกะโหลกแล้วก็ผ้าคาดยมทูตทั้งสามอัน เอส พี บวกสามสิบเปอร์เซ็นต์ลิงก์ที่ใส่ก็คือโทชิโร่ซอมบี้ดาวแดงพันปีแล้ว cool time skill สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คิคุเนะดาวแดงแล้ว cool time skill สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แชทหอคอยเลือดเต็มเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว cool time skill สองเปอร์เซ็นต์อิชินเพจเราสามทับห้าน้ำหอมยี่สิบ up เป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม damage เมื่อติดสถานะไฟลวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราไปลองลงกันเลยดีกว่า ดูว่าเพจิใช้สามตัวละครตามนี้แล้ว จบที่ชั้นที่เท่าไหร่
始めましょう。
邪魔。
เพจ Ichiจบที่ ยี่สิบสอง ชั้นครับ เมื่อแฟนเพจลงจบแล้วให้กดรับของที่ซ้ายล่าง Limit Breaker Quest รอบนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสอง ชั้น เพจได้ ยี่สิบสอง ชั้นพอดีครับ ก็คือกดรับได้หมดเลย ให้ทุกคนกดรับทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นการปิดจบ Limit Breaker Quest รอบนี้ไป ก็จบไปแล้วครับสำหรับไกด์ลงดัน Limit Breaker Quest รอบวันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชม สุดท้ายนี้นะครับ ขอฝากทุกคนกดติดตามเพจ Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย ใครสนใจสมัครเพจสามารถโดเนททางทิปมี หรือสมัครสมาชิกช่อง YouTube ก็ได้ จะได้รับอีโมจิไว้พูดคุยกัน แล้วก็ได้ป้ายส่วนข้างชื่อขึ้นอยู่กับระยะเวลาการสมัคร ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจบด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า